จากเด็กติดศูนย์สู่ ซี อี โอ สำนักงานกฎหมายชั้นนำพร้อมสินบุญจันทร์พี่พร้อมสินจบปริญญานิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพและกำลังเรียนต่อปริญญาโทด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองที่จุฬาแต่ถ้าคุณคิดว่าเขาเป็นเด็กเรียนเก่งมาตลอดคุณคิดผิดครับตอนเด็กๆพี่เขาเคยติดศูนย์ติดรอจนเป็นเรื่องปกติแต่สุดท้ายก็พลิกชีวิตตัวเองให้กลายเป็นนักกฎหมายที่ประสบความสำเร็จซึ่งตอนนี้พี่พร้อมสินเป็น ซี อี โอ ของพร้อม Legal Solution สำนักงานกฎหมายที่ให้บริการแบบครบวงจรตั้งแต่การจดทะเบียนธุรกิจที่ปรึกษาองค์กรกฎหมายแรงงานการวางแผนภาษีการระงับข้อพิพาทและกฎหมายครอบครัวเรียกได้ว่าใครมีปัญหาทางกฎหมายติดต่อเขาได้เลยครบจบทีเดียวจากที่ผมได้รู้จักพี่พร้อมสินแล้วสิ่งที่ทำให้เขามายืนถึงตรงนี้ได้ไม่ใช่แค่ความรู้กฎหมายแต่คือทัศนคติของนักสู้ที่เขาไม่ใช่คนที่เกิดมาพร้อมทุกอย่างแต่เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดตลอดเวลาและนี่แหละครับคือ mindset ของคนที่จะเป็นใหญ่ถึงจะดูเป็นนักกฎหมายที่จริงจังแต่พี่พร้อมสินเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคนรอบข้างเสมอใครเคยเจอกับพี่เขารู้เลยว่าเป็นคนที่พร้อมให้คำปรึกษาไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายแต่รวมถึงในทุกๆเรื่องด้วยนี่นะครับพี่พร้อมสินบุญจันทร์จากเด็กติดศูนย์สู่ ซี อี โอ สำนักงานกฎหมายถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอจำไว้ว่าทุกคนสามารถเริ่มจากศูนย์ได้แต่คนที่ไม่หยุดพัฒนาจะไปได้ไกลเสมอใครที่มีคำถามเกี่ยวกับกฎหมายหรืออยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้เลยครับ